พ่อบ้านพ่อบ้านเห็นยังเบงิ่องนางพ่อบ้านออกมานั่งเงินเบิ่องนางได้ฟิวเลยพ่อเบิ่องนางเด้อทุกคนเหมือนเหมือนจังหน่อยเนาะเมื่อยอย,อ,อยู่ในห้องเลยทุกคนเลยกินเละออกมานั่งอยู่ในหลังบ้านนี่แหละเฮือนครัวนี่เนาะไอ้คลองนิงนี่แหละอยู่ออฟฟิศก็เมื่อยล่ะออกมานอกออฟฟิศเนี่ยจังหน่อย กินยางในมังม่วงเนี่ยกินม่วงเบอร์ไหนกินมังม่วงไปนะมาเด้อมาเด้อเป็นได้สมบ่ะสมมังม่วงเหี่ยวมังม่วงเหี่ยวอยู่ในตู้ไล่เมือ่เลยก็ไล่เสี้ยวออกมากินนะทุกทนมาเด้อมากินมังม่วงน้ำผั่วบานเด้อ สบายดีท yeah, ุกคนสบายดีเนาะพ่าผมว่านาจะสบายดีทุกคนที่่ไกินมา่ห่วงเนอะสมเมื่อยอยห่วงเนทุกคนเออจะเสียจงได้เนาะแต่ยูได้จริงได้ละป่านงานยังเหตุอยู่กับลางกบได้ไลมกับไดกบมีนั่งทับบัน บ่ต้นไม้นี่ได้แต่มาเบิ่งต้นไม้นี่แล้วก็ชดชื่นทา,านุทานอมบ่อยอเมือไว้ปลูกอยู่ประเทศเราโอยู่บ้านก็มีมีก็อยากอัพต์หนีเมือเนาะเอาเมือนะเอาเมือบ้านนะำเจ้าหน่อยมื่อ,อยู่บ้านเลยคิดหอดต้นใหม่ต้นใหม่เขาปลูกเองเขาแกคิดห่อนั่นละกคน แดดอ่อนๆเกือบเโมงเลยใก้สิหกโมงเพราะวาแกได้เบิ่งกตะนังนี่นะเป็นหมูพ่อบะงางเบิ่งนังแกเทียด Vâng anh của bạn Sự đời nhé Cơm xương năng Cơm xương năng thuộc hơn Thay cơm xương năng Nhưng Hả đời <laughs> <laughs> nhé gì bố hết một sự đời

เช่นค um> ES> claro> ั่วนิงเดเนี่ยกระเช้โคกแน่จังหน่อยเนาะบุเป enfin ็นยังดอกอยู่แค่สองคนข้างหน่อยกันยังมีแดดอยู่น้อยนึงใซ่พอบานพอบานเบิ่งเรื่องในเบิ้ง โมเมนต์เกือเนนั้นจ้าเอคนบอกยอนกลับไปหลังจากนั้นนันโกรยอมาโวยคำว่าออฟฟิศเนาะบ้านเนี่ยออฟฟิศเมื่ออยู่ออฟฟิศแหละทุกคนก็เลยออกไปส้มวิวข้างนอกเนาะแต่เกาจักนี่ใส่งานทั้งวันเลยทุกคนเมื่อหนึ่งเกือบ เกือบยี่สิบชั่วโมงหัวเลยใส่ใส่จากงานแต่ช่วงนี้กะสีงเงาหงอยในยจังหน่อยเนาะอดเอาอีกจังหน่อยกัได้เห็ุงานอะไทุกคนสู้สู่พอบ้านมียังกินในตู้มีแต่น้ำน้ำเจนย่างเดียวมีแต่น้ำพอบ้านนะผูมีของกินแหละของกินเนมื่อนอะไทุกคน นิ้งกิจะบุรีวิสือเมื่อกี้ไปเลยแหละอยากกินยังกะเังไปหาเสือเอาหูงขาก่อนทุกคนเมื่อนี้นิงกินข่าหูเนาะกินข่าสวยเดี๋ยวหูงขาก่อน กินข่าวกันเลยเนาะทุกคนเมนูกับบมี่ยังหลายเนาะทุกคนมือนีไข่ดาวกะหอยแมงปูหอยแมงปูกินรอบสองเหนือนี่ทุกคนกินไปแล้วรอบหนึ่งแจ่วกับแจ่วเก่าเนาะแจ่วที่ต้มกินรอบก่อนนมันยังเลืออยู่ก,ก็แล้วออกมากินอีกรอบหนึ่งมาทุกคนมากินข่าวน้ากันเ้อ เด้อม <laughs> e ือน <Yes> ีอาหารเบาๆนะทุกคนจัดแบบเบาๆนี่กะสิค้อยกพี่ใบสมนตรก่อนนะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้นิเกอร์ชิปต่อไปเนาะมือนีนี่กะสิค้อต้องกินเผาก่อนมือไหนต้องรับพอกันใหม่เนาะมือนีกะบก้อการทำงานสบายดีบ๊ายบาย